เขารู้แล้วนะคะว่าเขาตัดสินใจพลาดไป เลือกผิดคน ในตอนแรกนะคะที่เขา เลิกกับคุณแล้วก็ไปตัดสินใจเลือกใครคนนั้น เขาก็คิดว่าเขาน่าจะได้เจอสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่านิสัยของเขานะ จะเป็นคนที่ออกแนวแบบว่าไม่ค่อยจะพอใจในสิ่งที่มี ต่อให้เขาจะคบกับคุณอยู่ แล้วพอเขาเอาไปเปรียบเทียบกับคนรอบข้าง เอาไปเปรียบเทียบกับเพื่อนเขา พอเขาเห็นว่าจุดที่เขาอยู่เพื่อนเขาได้ดีกว่าเขา ได้แฟนที่เหนือกว่าเขาทุกอย่าง เขาก็จะเกิดความไม่พอใจ แล้วเขาก็จะค้นหาสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆ ทีนี้พอเขาตัดสินใจว่าเนี่ยคนนี้น่าจะใช่แล้วล่ะ ก็เลยทิ้งคุณไปเลือกคนนั้น ตอนนี้เขารู้แล้วว่าคนคนนั้นยังไม่ตอบโจทย์ของเขาเลย ไม่ตอบโจทย์นี่ยังไม่แปลกนะ แต่กลายเป็นว่าคุณสมบัติของคนคนนั้นไม่ได้เท่าเทียมกับคุณเลยนะ เลือกพลาดอย่างแรง ก็เลยเกิดอาการรู้สึกเซ็ง รู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจเลยจริงๆนะคะ ไปต่อนะ ตอนนี้หวนกลับมาคิดถึงเรา หวนกลับมาคิดถึงคนเก่านะคะ และก็เริ่มรู้สึกแล้วนะว่าฉันจะกลับมาง้อเธอดีไหมนะ ในเมื่อคนคนนั้นไม่ใช่อย่างที่คิดซึ่งบอกเลยถ้าไปเลือกคนนั้นแล้วดีกว่าคุณเขาไม่ได้กลับมาคิดถึงคุณนะ ที่เขาจะกลับมาคิดถึงคุณเป็นเพราะว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจเลือกไม่ได้ดีแบบที่เขาคาดหวัง มานั่งส่องคุณแล้วนะในตอนนี้แอบส่องแอบติดตาม มีความคิดถึงมีความอาลัยอาวรณ์อยากที่จะให้เราทั้งคู่ได้กลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ในใจของเขาตอนนี้นะคะ เต็มไปด้วยความอ่อนไหวนะคะ รู้สึกผิดหวัง รู้สึกไม่ได้ดั่งใจ แล้วก็เริ่มที่จะกลับมาเสียดายคุณในวันที่เขาตัดสินใจเลือกพลาดไปนั่นเองนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสิว่าแล้ว action ถัดไปเขาจะทำยังไงล่ะ จะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ระหว่างเรา คิดถึงนะคะ คิดถึง มีความคิดถึง มีความรู้สึกเหงาโหยหานะคะ กำลังคิดที่จะติดต่อนะ ไพ่ใบนี้ การเข้ามาเจรจาการเข้ามาพูดคุย แต่ว่าบอกเลยนะ เขามั่นหน้ามาก ดับมั่นเขาหน่อยดีไหม เขามั่นใจว่าถ้าเขาเข้ามาเจรจา เขาง้อคุณสำเร็จแน่ เพราะเขามั่นใจว่าเขายังมีเสน่ห์ต่อใจนะคะ ยังมีวิธีที่จะโน้มน้าวจิตใจคุณ เขามองว่าคุณอ่อนไหวกับคำพูดของเขาได้เสมอนะคะ ขอแค่เขามาง้อหน่อยมาอ้อนหน่อย คุณก็พร้อมที่จะใจอ่อน แล้วเขาก็แอบคิดอยู่นะว่าคุณน่ะยังรอเขานะคะไพ่ The World ขึ้นมาคนคนนี้กับคุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะอาจจะเป็นคนที่อยู่คนละที่เลยหรืออาจจะเป็นคนที่แบบเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะแต่พลังงานของไพ่ The World เนี่ยยังหมายถึงไพ่ของการเคลื่อนย้ายการเคลื่อนที่นะคะต้นไม้กำลังเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นมองว่านอกจากจะติดต่อแล้วอ่ะบางคนนะคะเขามี plan ของการที่อยากจะเดินทางมาเจอคุณอยากจะพาคุณไปท่องเที่ยวนะคะอยากจะพาคุณไปที่ไหนสักที่หนึ่งที่โรแมนติกนะคะโอเคถ้าคุณรู้สึกว่าอยากจะดับมั่นเขาถ้าเขามาง้อคุณก็ลองใจแข็งดูนะเพราะสิ่งที่เห็นในไพ่เนี่ยบอกเลยว่าเขามาง้อคุณมีโอกาสที่จะอ่อนไหวพอสมควรเลยนะทีนี้มาดูกันต่อว่าถ้ากลับมาแล้วเขาจะให้ความชัดเจนกับเราไหมอ่ะจะกลับมาชัดเจนหรือกลับมาแค่เหงาๆแค่อ่อนไหววูบวาบ ไพ่เดทคนเก่ามาแน่นอนนะคะสามดาบมาเพราะว่าสิ่งที่เขาเลือก ไม่ได้ดั่งใจไม่ถูกใจผิดหวังเจ็บปวดมาแล้วยังไงคือเอาตรงนะคะสิ่งที่เขาจะมาในครั้งนี้เขามาเพราะเขาผิดหวังกับเส้นทางที่เขาไปเลือก นะคะเขาก็เลยอยากจะกลับมาหาคุณนะแต่ไพ่ใบนี้กลับมาเพราะมีปัญหากลับมาเพราะเจออุปสรรคนะคะแล้วยังไงต่ออ่ะขอดูซิ หมอเปิดให้เคลียร์เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบการที่เปิดแบบเคลียร์คนรักเก่าไพ่เดทคนที่จบกันไปคนที่หักอกคุณให้เจ็บปวดกำลังจะย้อนกลับมาคนที่คุณคิดถึงนะคะคนเก่าโชคชะตาคุณกับเขามันยังไม่ขาด move on เป็นวงกลมนะคะ1ถ้วยโอเคค่ะอย่างน้อยก็มีพลังงานดีๆของ1ถ้วยนะคะครั้งนี้เขาตั้งใจจะกลับมาขอโอกาสคุณนะคะแล้วก็กลับมาแก้ไขนะแล้วก็อยากจะกลับมาให้สถานะกับคุณแต่สิ่งที่ณชาเห็นนะเบื้องต้นอาจจะกลับมาขอให้คุณฮีลใจเขาก่อนนะคะแล้วก็อาจจะดูกันไปสักระยะหนึ่งนะคะคุยกันไปถ้าคุณกับเขานะคะคุยกันไปเรื่อยๆนะคะผ่านไปสักระยะหนึ่งหมอให้ผ่าน10เดือนขึ้นไปหรือบางกรณีก็คือ10สัปดาห์นะมีโอกาสที่คุณกับเขากลับมาคุยกันครั้งนี้จะได้ความชัดเจนแต่มันจะไม่ใช่การที่แบบว่ากลับมาปุ๊บเอาสถานะปั๊บนะอันนั้นไม่เอาเราต้องทำตัวยังไงอ่ะก็คุยกับเขาแบบเพื่อนนะคะไม่ต้องไปแสดงออกมากนะให้เขาเป็นฝ่ายรู้สึกอยากจะค่อยๆชัดเจนถ้าคุณเริ่มก่อนอ่ะเขาจะถอยไงแต่พอคุณอยู่นิ่งๆให้เขาเข้ามา support เข้ามาเอาอกเอาใจนะมีแนวโน้มของรักต่างวัยด้วยนะเนี่ยและคุณก็อยู่นิ่งๆวางตัวกลางๆไว้นะผ่านไป10สัปดาห์หรือบางกรณีอาจจะช้าหน่อยถึง10เดือนเดี๋ยวเขาจะเป็นฝ่ายขอโอกาสคุณแบบว่าคบกันไหมตัวจริงเลยนะชัดเจนเลยนะตอนนั้นให้เขาเป็นฝ่ายเริ่มพูดก่อนดีกว่านะเพราะมันมีแนวโน้มของการกลับมาคบกันอย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ